สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ รถที่ผมจะมาแนะนำและรีวิวก็เป็นกระบะบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เป็นกระบะแคปตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะครับ เป็นรถรุ่นยอดนิยมเลยนั่นก็คือ Toyota Hilux Vigo นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2005 นะครับ เป็นรุ่น 3.0G ตัวท็อปสุดนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 สีสันภายนอกตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีโดยรวมนะครับ ถือว่ายังสวยยังเงาดีนะครับ ตัวนี้ฝากระโปรงด้านหน้าก็จะมีจมูกด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตัวรถเนี่ยบอดี้นะครับ สภาพเดิมๆ ชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ D4D 3,000 นะครับ สีสันภายนอกโดยรวมถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ สภาพของโคมไฟหน้าไฟท้ายนะครับ อยู่ในสภาพดีสภาพสมบูรณ์ทุกดวงนะครับ กันชนหลังก็ยังสภาพใหม่ๆอยู่เลย ที่ฝาท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ พวกตัวหนังสือสติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ส่วนสีสันด้านบนหลังคาฝากระโปรงสีก็ยังเงาเงาสวยๆนะครับ สีไม่มีซีดเลย ส่วนฟิล์มกระจกก็ติดมาใหม่รอบคันนะครับ ก็มาดูบริเวณด้านบนกระบะหลังนะครับ เปิดฝาท้ายออกมานะครับ ด้านบนกระบะก็มีพื้นปูกระบะนะครับ พื้นปูสภาพดีมากๆ สภาพใหม่มากๆเลยนะครับ พวกหูล็อกต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ ตัวกระบะเองก็ไม่มีผุนะครับ ตะเข็บสองฝั่งซ้ายขวาก็เดิมๆนะครับ รอยอาร์คต่างๆยังอยู่ครบทุกจุด ส่วนล้อและยางนะครับ เป็นล้อแม็กเดิมๆ ยางเป็นยางบิสโตนดอกหนาๆทั้ง4เส้นนะครับ ในส่วนของใต้ท้องและคัสซีนะครับ คัสซีสวยนะครับ ใต้ท้องก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิม คัสซีสวยมากๆ มาดูกันต่อที่ภายในกันเลยนะครับ รถคันนี้ภายในเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมๆเลยนะครับ เบาะถือว่าสวยสะอาดมากๆนะครับ เบาะไม่มีขาดเลย แล้วก็พวกคอนโซลวิทยุนะครับ วิทยุเดิม นะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อป 3.0G แผงประตูก็อยู่ในสภาพที่สวยสะอาดนะครับ เดี๋ยวดูเบาะแคปด้านหลังกันนิดนึงนะครับ เบาะแคปด้านหลังก็สภาพยังดีอยู่นะครับ เป็นเบาะหุ้มหนังเอาไว้ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะครับ D4D 3000 Turbo Intercooler นะครับ อัตราเร่งดีมากๆ คานหน้าเดิมนะครับ ตัวเลขอยู่ครบนะครับ คมชัดมากๆ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับ ที่ด้านข้างนะครับ พวกสติกเกอร์มอก.เพจก็เป็นของเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลย รถตัวถังสวยนะครับ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำรถคันนี้ไม่มีแน่นอน กุญแจรีโมทก็มีครบนะครับ เป็นกุญแจรีโมท 2 ชุด เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูนะครับ ก็สำหรับเลขไมล์นะครับ รถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 182,000 กิโลนะครับ เครื่องยนต์เสียงเพราะมากๆเลยครับ ตัวเครื่องยนต์เองนะครับ ก็ เดินเรียบนะครับ เครื่องไม่มีสั่นเลย ก็ผมชักก้านวัดออกมานะครับ ก็ไม่มีไอหรือว่าไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมานะครับ เครื่องยังแน่นๆดีอยู่ เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ สำหรับราคาของรถคันนี้นะครับ ผมตั้งราคาเอาไว้ที่ 209,000 บาทนะครับ กับ Toyota Hilux Vigo 3.0G นะครับ เป็นรถตัวท็อปสุด สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับ พิกัดของรถคันนี้อยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 กรุงเทพนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ